เอาล่ะกลับมาดูข่าวอื่นกันต่อแม่เป็นคลิปที่มีการแชร์ในโลกออนไลน์
ครับ
ค่ะ
อืม
รถร่วมกับรถเมล์
โอ้โฮ
โอ้โฮ
โอ้โหพอพูดเท่านี้แหละ
ไม้เบื่อไม้เมา <chuckles> ครับ
นะฮะก็เป็น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคู่ขัดแย้งกันนะฮะแล้วมันมีคลิปนี้ออกมาคุณผู้ชมครับ ผู้โดยสาร เป็นตัวประกันฮะ
เทไปเดี๋ยวกูถ่ายวิดีโอให้ เดี๋ยวอยากดัง เดี๋ยวลงอยากดัง ปล่อยมัน ปล่อยมัน เดี๋ยวลงคลิปอยากดังให้ ปล่อยมัน อยากดังหรือกูถ่ายให้
ทำไมผมถึงบอกว่าผู้โดยสารเป็นตัวประกันเพราะทั้งสองคันนี้มีผู้โดยสารอยู่ด้วย
แต่ว่าเขาทำอะไรกันนะคะ
เมื่อพี่เขาปาดกันไปปาดกันมาครับคุณผู้ชมครับเนี่ยคนในคลิปเขาบอกว่าอยากดังเดี๋ยวจัดให้นะดังสมใจแล้วล่ะเพราะว่าคลิปนี้ถูกแชร์กันว่อนโลกออนไลน์เลยนะฮะจากคลิปจะเห็นว่า รถร่วมมินิบัสเนี่ยนะฮะขับปาดหน้ารถเมล์ของสมก.แล้วก็เบรกกระทันหันเบรกเหมือนจะให้ชนตูดอะนะครับกระเป๋ารถเมล์ของสมก.ก็เลยทนพฤติกรรมไม่ไหวครับก็เลยเอาโทรศัพท์ออกมาถ่ายคลิปแล้วก็เอามาโพสต์ลงกลุ่มรวมมิตรเรื่องรถเมล์ระบุข้อความแบบนี้
ว่า
รถร่วมมินิบัสสาย 71 ขับรถปาดหน้ารถเมล์ขสมก.สาย
ค่ะ
501 ขับรถไร้มารยาท เบรกจะให้รถเมล์สาย 501 ชนท้ายทำให้เกือบเกิดอันตรายกับผู้โดยสารบนรถ
เทไปเดี๋ยวกูถ่ายวิดีโอให้
ฝากถึงขนส่งทางบกด้วย
เดี๋ยวอยากดัง
นะฮะผู้ร่วมอาชีพฟัดกันซะแล้ว
เดี๋ยวลงอยากดัง
หลังจากเรื่องนี้ถูกโพสต์ออกไปครับชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายส่วนใหญ่มองว่าคนขับรถเมล์ทั้งสองคนน่าจะมีเรื่องกันมาก่อน
อืม
อืม
แน่ล่ะไม่งั้นก็คงไม่ปาดกันไปปาดกันมาหรอกส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ ถึงจะมีเรื่องอะไรกัน ก็ไม่ควรเอามาเอาคืนกันบนท้องถนนแล้วก็เอาชีวิตผู้โดยสารเนี่ยมาเป็นเดิมพันแบบนี้
อืมจริง
มาเป็นตัวประกันแบบนี้นะครับน่าจะแก้ปัญหากันด้วยสันติวิธีมากกว่าไปคุยกันหรืออะไรกันก็น่าจะเป็นแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คนเขาอยู่บนรถเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่เดี๋ยวจะหัวล้างข้างแตกหรือว่าเกิดอุบัติเหตุมากกว่านี้ไปนะครับ
เทไปเดี๋ยวกูถ่ายวิดีโอให้
อา
อืม
รวมถึงไปเกิดอุบัติเหตุกับ คนที่ใช้ถนนด้วยก็ได้นะ
ใช่
แต่อันนี้ก็ต้องรอฟังนะเพราะอันนี้มันเป็นข้อมูลที่ออกมาจากทางฝั่งรถเมล์ของสมก.
อืม ค่ะ
เดี๋ยวก็รอฟังทางรถร่วมเขาด้วยละกัน
ให้ขสมกกับกรมการขนส่งทางบกตรวจสอบด้วย
ครับ